สอ,อนบางเพชรเพชรบานท่านเป็นหมดอืมอืมเห็ดขาวเว้ยซื้อขี้เหลามาแต่ตลาดเขาสาวอะขี้เหลาแสบ ที่เล่าเมืองลาวนี่แสบร้ายเขาอะลองเมืองไปนี่พี่น้องทุองหนึ่งนี่น้ำพี่เล่าเขาปรุงสําเร็จแล้วเนาะตัวนี้เป็นยังไงบ้าพี่น้องนะอืมยังไงบ้านี่มีปลาเอยียงมีปลาแก้วมีมะาคุงมีฟักมีเอียงร้า,ายเขาใส่เนาะตัวนี้เป็นน้ำมัน น้ำที่เราเเิ่นจะผสมเข็มขุนดีพี่น้องบมบกงดือใช่ช่วยบานบานเม้าเข่าคั่านขขสีเมือนหัวแบไหน้องพี่น,อนอ้องท่าสี่มือองปรดีดีตันี้แมนเครื่องปุ้งธุ์มาเพรปนข,ข่าอ่ะเผ็ปนพี่น้อง กับข้าวหัวนี่กะปิกินกับเด้อกะปินี่มกถั่วเนาะถัว่วร์กะปิเลยแกะอุดดอุดดพี่นอ้องอุดดดูโดโดไหนามาอ่าเดี๋ยวดูดดไล่มาเส็บๆสนั่นกันพี่นอ้องเวาวไล่ยายห่างมาเส็บจำได้พดอดีมั้ Ôi. con còn <laughs> Ôi, như là vừa nằm nằm lái là nằm bứng, rồi nằm ở cái đó. <laughs> xoài nó phết phết bán hơn hết khảo ơi ลูกโดดกินกับกับปีพี่น้องเพลดเพลิขี้เหราดั้งสุดอยู่เมืองปแปซี่พี่น้องขี้เหราสนามไส้ขี้เราเส,ส็บเสบ่สูตรเมืองเล้าตัวนี้ไอ้เป็นเที่ยวเล้าเนี่ย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อถามหาเลยเสแบ่หัก ต้งเผ็ดต้งแสบเอ้าะรสชาติเผ็ดสวมหวานพี่น้องหอมข,าขา้าวคั่วหอมกินที่เหลราเราเราสดๆนี่างไรเขาต้มพี่น้องเขาต้มแล้วเขาเอาหนามมันมามักกินใส่ใส่เนี่ยมังคุงปลาแกว้วทัวปลาหอมพี่น้อง cái gì? cái gì? cái gì? cái 嗯。Mm hmm. เพจขาดเลยมาเพรบานห่าตัวนี้มาไว้เหรอ ชิ้นใเลยพีเนองหน่วยเขียวเขียวป่าอืม แมนะ่พี่น้องแซ่บแล้วกัน แซ่บคักพี่น้องสวงวะเลยสมที่เรา่ะอืมมาพี่น้องไหม ผมท,ที่เหลาทุงสาวี่เหลาดังเนาะ khăm cho tay bị nọ mà Đợi phía gắn kìm nào, bye bye Bố lấy phía